ค่ะสำหรับความรู้สึกความประทับใจในการมาอบรมในวันนี้นะคะ ก็มากนะคะมากเกินคำบรรยาย แต่ก็อยากจะพูดสั้นๆนะคะว่าไม่มีศูนย์เรียนรู้ที่ไหนนะคะ ที่เปิดสอนออนไลน์ฟรีนะคะ ขอบอกนะคะ ทุกคนที่มาในที่นี้ที่ตัดสินใจมานี้คือเป็นผู้ที่โชคดีมากนะคะ มีท่านผอ.ที่ใจดี มีน้องๆวิทยากรที่ว่าใจดีนะคะ มอบถ่ายทอดความรู้ให้นะคะ การเรียนออนไลน์มันต้องเข้าเป็นคอร์สนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่สำหรับที่นี่ฟรีนะคะ ฟรีตั้งแต่องค์ความรู้ ฟรีตั้งแต่อาหาร ฟรีตั้งแต่น้ำชากาแฟสถานที่บรรยากาศอะไรมองไปรอบๆได้หมดค่ะ รู้สึกว่าประทับใจมากนะคะ ตัวเองเป็นคนในพื้นที่ของตำบลกุแระนะคะ แต่ก็ได้มีโอกาสรู้จักกับน้องนัทกับท่านผอ.กับน้องซีนนะคะ ก็เรื่อง การอบรมการเพาะพันธุ์ปลานะคะ เพราะว่าตัวเองทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ พอมารู้ว่าจุดตรงนี้ที่ศูนย์นี้ต้องการที่จะเปิดการสอนออนไลน์ฟรีนะคะ ก็เกิดความสนใจนะคะ สมัครคนที่2นะคะ ลงวันที่เลยว่าเรียนวันที่ 18 แต่บังเอิญความโชคร้ายนะคะ ไปตากฝนอยู่ในโคกหนองนานะคะ ไปเอาอาหารให้เป็ดฝนตกเปียกไม่สบายก็เลยไม่อยากจะพาไข้ไม้ ติดเพื่อนๆที่มาเรียนด้วยกันก็เลยขอเลื่อนมาวันที่ 26 นะคะ แต่ก็เข้าไปดูเพจของศูนย์วิจัยทุกวันนะคะ ที่ว่ามีการสอนไปแล้วน้องเขาโพสต์ลงไปนะคะ ก็เกิดความรู้สึกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นอยากจะให้ถึงวันที่ตัวเองเร็วๆนะคะ แต่ไม่คิดนะคะว่า ทางศูนย์เขาก็ใจดีนะคะ สามารถที่จะให้เรามาเรียนวันแรกไม่เข้าใจ เราสามารถที่จะมาอีกวันมาอีก2 วันจนเราเข้าใจที่ตัวเองยังบอกว่าอีซูเออร์กูโบแล้วนี้ <laughs> มันน่าจะมาตั้งแต่วันแรกค่ะ วันนี้โอเคค่ะ ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ได้นะคะ ทั้ง 70% ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ตัวเองทำโคกหนองนา มีผลิตภัณฑ์ เป็นประธานกลุ่มสตรี มีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีที่สามารถเอาจุดตรงนี้ค่ะ การเรียนออนไลน์การสอนออนไลน์เอาไปต่อยอดให้กับกลุ่ม เอาไปต่อยอดให้กับโคกหนองนาโมเดลของดิฉัน เอาไปต่อยอดให้กับกลุ่มสหกรณ์ที่ดิฉันสังกัดอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะสหกรณ์ของดิฉันก็สามารถส่งเข้าประกวดระดับจังหวัดก็ชนะที่1มาแล้ว ตอนนี้ไประดับเขตนะคะ โดยมีแปลงโคกหนองนาของดิฉันเป็นต้นแบบนะคะ เป็นต้นแบบก่อนที่มานี่หัวเช้านะคะ ผู้จัดการบอกพี่สุไปทำวิดีโอให้หน่อยนึง ก็คิดเสียดายนะคะว่าถ้ามาวันแรกตั้งแต่วันที่ 18 จะทำออกมาดีกว่าวันนี้อีก ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณท่านผอ.นะคะ ขอบคุณน้องนัทน้องซินนะคะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเรียนสอนแบบว่าตัวต่อตัวเลยจริงๆ ขอบคุณมากนะคะสำหรับโครงการดีๆนี้ อยากให้มีโครงการดีๆนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ